สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ได้นำเคล็ดลับความเชื่อโบราณ วิธีแก้ฝันร้ายให้กลายเป็นดี มาฝากทุกท่านให้ได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ เชื่อว่าหลายๆท่านคงจะเคยนอนหลับแล้วฝันกันมาบ้างใช่ไหมคะ ซึ่งอาจมีทั้งฝันดีฝันร้าย และในความฝันนั้นก็มีมากมายหลายรูปแบบ ซึ่งบางครั้งเราฝันไม่ซ้ำกันเลยก็ว่าได้ใช่ไหมคะ โดยเฉพาะเวลาที่เราฝันร้ายทำให้หลายๆท่านก็จะนึกถึงแต่ฝันที่ไม่ดี สร้างความกลัวความกังวลใจให้กับผู้ฝัน ซึ่งฝันร้ายนะคะ สามารถที่จะเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนค่ะ ซึ่งอาจจะมาจากประสบการณ์ชีวิตที่เลวร้าย มีภาวะเครียด กังวล หรืออาจจะมาจากปัญหาสุขภาพ หรือตามความเชื่อ ก็อาจจะเกิดจากสิ่งที่เหนือธรรมชาติ ซึ่งในขณะที่ฝันร้ายนั้นนะคะ ผู้ที่ฝันอาจจะร้องไห้ หรือตะโกนออกมาในขณะที่หลับจนทำให้ตื่นขึ้นได้ วิธีแก้ฝันร้ายให้กลายเป็นดี ไม่ว่าจะมีการทดสอบหรือมีทฤษฎีอะไรก็ตามแต่นะคะ แต่ฝันร้ายก็คือฝันร้ายที่มีความเชื่อมาแต่โบราณว่าอาจจะเป็นความฝันที่บอกเหตุ หรือเป็นลางร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราเอง หรืออาจจะเกิดขึ้นกับคนที่เรารัก ซึ่งวิธีการแก้ฝันร้ายให้กลายเป็นดี มีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. วิธีการแก้ฝันร้ายแบบโบราณ วิธีนี้เป็นวิธีโบราณที่ทำกันมานานนะคะ คือเมื่อเกิดฝันร้ายขึ้นมา ให้เรานำความฝันดังกล่าวนั้น ไปเล่าให้ผู้ใหญ่ฟังค่ะ ก่อนไปเล่าก็ขอให้ดูหน้าดูหลังก่อนนะคะว่า คนที่เราไปเล่าให้ฟังเข้าใจถึงวิธีการแก้ฝันร้ายได้หรือไม่ ซึ่งเมื่อเราได้เล่าความฝันจบแล้ว ผู้ที่รับฟังก็จะต้องให้พรกลับมาว่า ฝันดีจะมีลาภหรือฝันดีหมดเคราะห์หมดโศก ต่อไปนี้จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะ หรือคำอวยพรอะไรก็ได้ที่เป็นเรื่องดีๆ จากนั้นให้ผู้ที่ฝันยกมือไหว้ แล้วตอบกลับว่าสมพรปากเถิด สาธุ ซึ่งวิธีนี้จะใช้ได้ทั้งฝันดีและฝันร้าย ถ้าเป็นฝันร้ายก็จะกลายเป็นฝันดี ถ้าเป็นฝันดีก็จะยิ่งดีมากขึ้นค่ะ 2. แก้ฝันร้ายกับน้ำเมื่อตื่นจากความฝันร้ายแล้วนั้น ยังไม่ต้องพูดหรือเล่าเรื่องความฝันให้ใครฟังนะคะ ให้ไปตักน้ำมา1ขันหรือ1แก้ว แล้วเล่าความฝันนั้นใส่น้ำ พร้อมอธิษฐานขอให้ฝันร้ายกลับกลายเป็นดี แล้วสวดคาถาอภัยปริตรหรือคาถายันทุนค่ะ ซึ่งแอดมินได้นำคาถายันทุนมาไว้ที่ท้ายคลิปนะคะเมื่อเสร็จแล้วก็เทน้ำทิ้งไป แล้วตักน้ำใหม่ ล้างหน้า ล้างตาให้สะอาดสดชื่น เพื่อต้อนรับสิ่งดีๆค่ะ 3. แก้ฝันร้ายในห้องน้ำ เมื่อตื่นจากฝันร้ายให้จำความฝันให้ดีนะคะ และอย่าเพิ่งพูดคุยกับใคร จากนั้นให้เข้าไปในห้องน้ำแล้วก็นึกถึงความฝันที่ได้ฝันไป เมื่อลำดับเรื่องราวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ราดน้ำหรือกดชักโครกลงไป และต้องไม่ไปเล่าให้ใครฟังอีก เชื่อว่าวิธีนี้จะทำให้สิ่งไม่ดี ฝันร้ายจะกลายเป็นดีและหายไปค่ะ 4. เครื่องรางแก้ฝันร้ายพอบอกว่าเป็นเครื่องรางที่ช่วยในการแก้ฝันร้ายนะคะ นั่นก็คือ Dream Catcher หมายถึงตาข่ายดักฝันค่ะ หรือเครื่องดักความฝันนั่นเอง ซึ่งมีความเชื่อมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะว่าเจ้าตาข่ายดักฝันนี้จะช่วยในการกรองความฝันให้กับผู้ที่นอนหลับ โดยให้ฝันดีอยู่กับตัว ฝันร้ายให้มลายหายไป วิธีการนะคะก็คือให้นำเอาตาข่ายดักฝันนี้ไปแขวนไว้บนหัวของเราแค่นั้นเองค่ะ เคล็ดลับอีกนิดนึงสำหรับการใช้ตาข่ายดักฝัน คือต้องให้ถูกแสงแดดบ้าง หรือให้ภายในห้องนอนเรามีแสงแดดส่องถึงเข้าไปบ้างเล็กน้อย วิธีนี้นอกจากจะช่วยให้ไม่ฝันร้ายแล้ว ตาข่ายดักฝันยังเป็นของตกแต่งห้องให้ดูน่ารักสวยงามได้อีกด้วยค่ะ 5. สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน นี่แหละค่ะเป็นวิธีที่ถือว่าได้ผลจริง ก็คือการสวดมนต์ก่อนนอนค่ะ สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลา ช่วยให้จิตใจสงบผ่อนคลาย คลายความกังวล และยังช่วยให้นอนหลับสบายด้วยนะคะ โดยคาถาที่นำมาสวดก่อนนอน อาจจะสวดบทไหนก็ได้ค่ะ แต่ที่นิยมนำมาสวดก่อนนอนก็คือ พระคาถายันทุน หรืออภัยปริตรให้ใช้สวดมนต์ก่อนนอน เชื่อกันว่าการท่องบทสวดยันทุนจะช่วยทำให้อำนาจและอานุภาพของพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า ช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย สิ่งอัปมงคล และป้องกันภัยอันตรายต่างๆ ให้รอดพ้นจากภัยพิบัติทั้งปวง รวมไปถึงช่วยทำให้ฝันร้ายกลายเป็นดี ซึ่งบทสวดยันทุนนี้นะคะ สามารถท่องได้ทุกวันก่อนนอน คาถายันทุน หรือพระคาถาอภัยปริตร ตั้งนะโม3จบ ยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุนัสสะสัทโท ปาปักขะโห ทุสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุนัสสะสัทโท ปาปักขะโห ทุสุปินัง อะกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อวมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุนัสสะสัทโท ปาปักขโหทุสุปินัง อะกันตังสังคานุภาเวนะ วินาสเมนตุ โดยพระคาถาบทนี้นะคะจะช่วยแก้ฝันร้ายให้กลายเป็นดีได้ สวดแล้วสบายใจคลายความกังวล แนะนำให้สวดภาวนาต่อหน้า พระพุทธรูปปางห้ามญาติจะดีค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับวิธีแก้ฝันร้ายให้กลายเป็นดี ที่ได้นำมาให้ทุกท่านได้รับชมนั้น เป็นวิธีง่ายๆไม่ยุ่งยาก แถมยังใช้กันมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละท่านด้วยนะคะ แต่ถ้าอยากสบายใจมากขึ้น แนะนำให้เข้าวัดทำบุญตักบาตรนั่งสมาธิปล่อยนกปล่อยปลาสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืน เพียงเท่านี้ก็จะสามารถช่วยให้เรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดีได้เช่นเดียวกันค่ะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ อยากดูคลิปต่อไปแน่ๆ รีบกดติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ